คนดวงดีในเดือนนี้ได้แก่ชาวราศีสิงห์ ธนู พฤษภ มังกร มีน ตุล จะมีเรื่องดวงดีอะไรบ้าง เดี๋ยวอ่านให้ฟัง เห็นมีเรื่องงาน มีเรื่องปากพารวย มีเรื่องเงิน มีเรื่องเลื่อนขั้นนะคะคำทำนายเป็นของเพจดูดวงดูใจ Tarot Reader นะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังทีละตัวนะคะ เพราะฉะนั้นใครเกิดในสิงห์ ธนู พฤษภ มังกร มีน ตุล ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามได้เลยค่ะอ่ะคนดวงดีในเดือนนี้นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนับได้ว่าค่อนข้างที่จะอุปสรรคนะคะ ปัญหาหาแบบชีวิตไม่ค่อยแบบ คือแบบราบรื่นเท่าไหร่เนาะสารพันปัญหาเข้ามานะคะ การงานมีปัญหาการเงินติดขัด ไม่ค่อยลื่นไหลสิ่งที่พบเจอ เนี่ยต่างๆเนี่ยกำลังจะดีขึ้นนะคะ เหมือนมันมาปลดล็อกให้นะคะ ดวงเนี่ยสะบัดสิ่งที่ไม่ดีลงตัวทุกอย่างให้ออกไปทั้งหมดนะคะ เรื่องราวข่าวดีก็คือ คุณจะเตรียมรับทรัพย์ที่จะมาจากความสามารถนะคะ สิงห์ธนูพฤษภมังกรมีนตุลนะคะ การพูด การจาของตัวเองเนี่ย ปากเป็นสีนะคะ ค้าขายกำไรคล่องตัว ได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เงินไหลเข้ามานะคะมีไหลเข้ามาตลอดไม่ขาดมือเลยนะคะ การงานโอกาสที่จะได้รับคือจะได้รับคำชมจากหัวหน้าถึงขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ บอกเลยว่าดีท้ายปีมีอยู่จริงนะคะสำหรับราศีสิงห์ธนูพฤษภมังกรมีนตุลนะคะ ที่เป็นราศีที่ดวงดีมากๆอ่ะใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะน้องรักคำทำนายสาธุSubscribe ทุกอย่างที่คุณทำได้นะคะ ก็ติดตามดวงดีนะคะ จะติดตามตอนนอน จะติดตามตื่นเช้ามาจะติดตามตอนไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์และส่งคลิปให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ